ครับผมอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยเหมือนกันนะครับคือมาด้วยคล้ายๆรังแคนะครับมีขุยบางคนอาจจะมีหนังศีรษะอักเสบร่วมด้วยนะครับ เรามาดูกันนะเห็นไหมตอนนี้ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นขุย หนังศีรษะสีเหลืองๆเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะค่อนข้างเฉพาะกับเขาเรียกว่าภาวะ SEBORRHEIC DERMATITIS ผิวหนังอักเสบจากต่อมไขมันที่หนังศีรษะนะครับ เนี่ยหมอพอส่องเข้ามานะครับจะเป็น สเกลขุยสีเหลืองนะครับผม นี่ ส่วนมากจะมีรอยขุยแดงๆที่หน้าด้วยนะครับผม ตัวกระตุ้นเครียดอดนอนเจ็บป่วยไม่สบายยาบางชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงเปลี่ยนฤดูเนี่ยช่วงนี้อาจจะเห่อได้นะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะขุยสีเหลืองๆแบบนี้ค่อนข้าง ชัดเจนแล้วเราเห็นกับเส้นเลือดที่ขยายข้างล่าง คราวนี้เราลองมาดูนะครับสมมติก็เอาขุยออกชื่อ แล้วพอเราดูเส้นเลือดสีแดงๆเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะร่างแหแบบนี้ครับค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นภาวะ SEBORRHEIC DERMATITIS ที่ต้องแยกอาจจะเป็นพวก หนังศีรษะอักเสบ จากโรคสะเก็ดเงินแต่จะมีลักษณะต่างกันนะครับ